สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยหลอยกินนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแบบบรรยากาศค่ำๆ มืดๆ คือเก่าครับ มาตำถั่วครับ แหนมใบตองหรือว่าส้มครับ ส้มครับ เนาะ พี่น้อง บ่ทันได้ปอกให้เบิ่งเนาะครับ บ่ทันได้แกะให้เบิ่ง <laughs> อะไรคือปอก บ่ได้แกะให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันสิเป็นใหญ่หรือน้อย ห่อละ 10 บาท เอาพี่น้อง ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกินและก็น้องเนยด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ ลูกโดด ลูกโดดพริกเขียวอยู่ด้านหลังนะพี่น้อง ตัวนี้เป็นสีแดง เอ้า อีหนูลงมือเลย เข้ามา ข้าวฮ้อนๆ ข้าวติ๊บใหญ่ครับ เคิ่งติ๊บ อ๋อ ขออนุญาตแกะ ให้หนูกินเลยครับ
อยากแกะคือกัน
เลย โอ้ย เอ้า ลืมแล้วนี่ เอาน้ำหาย แซ่บอยู่ครับ
หอมดี
หอมเนาะ แซ่บ
ไม่ได้กินเถิง
ส้ม กินแต่ละเทื่อเป็นส้มจากยายครับ ยายในตลาดลาวเฮ็ดเองคั้นเอง ที่เป็นห่อใหญ่ๆ เนาะ นี่หนูเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ได้มาแบบเนาะ ต่อกันกับนิ้วโป้เลย เอานิ้วโป้มือ เนื้อมันแข็งบ่ ลองลูกโดด คือคลิปอันเพิ่นพากินน่ะ อ้าย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนพี่น้อง เห็นเพิ่นกินแล้ว เป็นตาแซ่บแฮง บักพริกแล้วก็ใส่กับอัน คือว่า บักพริกใส่ครับพี่น้อง บาด เอาตัวไหนก่อน
ตัวนี้
ตัวนี้ก่อนบ่
เดี๋ยวแหละ
หอม
แม่น เอาอีกอ่ะ
ขาดแต่กระเทียมกับแจ่วขม
อุตส่าห์ขาดยังแซ่บ
ผัก ผักหยังเนาะ บ่จักเลยครับพี่น้อง ตอนแรกว่ามันผักหยัง เลยก็บ่ได้ชิม ว่าให้น้องเนยเป็นผู้จัดถาดเนาะ เลยบ่ได้ชิม จักเลยว่าผักหยังตัว ผักกาดหิน ตัวนี้ก็ผักกาดหินคือกันครับ ตัวนี้ก็ผักกาดหิน
อันนี้เป็นแบบยักษ์
มันแบบยักษ์ เอา เอาไปนอนเด้อล่ะ แมงวันครับพี่น้อง ด้วยใส่ปลาแดกตอนนั้นบ่ มันบ่
ใช่
คือบ่ใส่ปลาแดกตอนใหญ่ ส้มตำวันนี้ เอาเดี๋ยวว่า
ตำถั่ว
ตำถั่ววันนี้น้องเนยเป็นคนตำครับพี่น้อง เป็นเมนูข้าวเบิดติ๊บอีกคือเก่าบ่ เฮิงๆ ได้กินเนาะ เอาน้ำนัวอยู่พี่ แต่ถือว่าใส่ได้แล้วครับพี่น้อง
แซ่บเนาะ
อะไร ส้มบ่
แม่น
แซ่บดีครับพี่น้อง เอ้า แกงพี่น้องเบิ่งอีก อันนี้แยกย่างเลยนะ เอาใส่กับคำเขายังไงพี่น้อง โอ้ บายคำเขาเลย เนาะ
กินต้องค่อยๆ ยอม มันจะเปิดเร็ว
เดี๋ยว เอา แกงแม่ก่อน ของแซ่บค่อยยอมบ่
บ่ได้กินโดนมาจากมื้อแบบแซ่บ
ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องเอ้ย มันเป็นเมนูแซ่บสำหรับน้องเนยว่าซั่นมื้อนี้ เขาอย่าเอาขยะมาใหม่ข้างหลัง เนื้อเมนูยอม เมนูข้าวเบิดติ๊บ <laughs> มา เมนูแซ่บ ข้าวเบิดติ๊บ ผักเบิดถาด มันบ่เอาบ่
ทั้งเผ็ดทั้งชาลิ้น
อะไรคือชาลิ้น
กินอันนี้ไง
ฮะ โอ้ ตำหมักถั่วใส่ผักอีตู่เนาะ
กินอันนี้นำ
ใส่ใบแมงลักครับพี่น้อง โอ้ ลูกโดด น้ำรั่วอยู่สิ มาเบียร์น้ำตาแตกเลย
น้ำก่อน ตำบักถั่วเบิ่งซิมันเผ็ดเนาะ ตำบักถั่ว ว่าใส่ไปบักหลายหนึ่งเลย โอเค
เบิ่งครับพี่น้อง กินไปนำไห้ไปนำ
ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสด
เอานะ
ไป
แบบเผ็ด เอ้า แบบเผ็ดเนาะครับพี่น้อง คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เอาน้ำกินก่อนนะ ข้าวแหม ข้าวเบิดติ๊บ พี่น้องเอ้ย เป็นเมนูข้าวเบิดติ๊บ
แซ่บ
เอาละครับพี่น้อง ลืม พี่น้องท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่า ปวดแข้วให้ไปต้มอัน อิหยังก็
ราก ที่บอกว่าตอนเที่ยง รากใบพลูบ่
รากใบชะพลูครับพี่น้อง เพิ่นว่ารากใบชะพลูหรือว่าใบนางเลิศ ผมก็ลืมถามเพิ่นว่า เอาอมหรือเอากินเนาะ <laughs> ผมสิเอาไปใส่ครับ แต่ว่ามื้อวานนี่ ที่ยำใบพลูก็รู้สึกว่าดีขึ้นหลายครับพี่น้อง ก็บ่ปวด แต่ว่าต้มรากใบชะพลูนี่ก็บ่จักว่าสิเป็นไงเนาะ นะครับพี่น้อง สุดท้ายไปแล้วครับ ไปแบบจวดๆ คือเก่าละ <laughs> ขอบคุณหลายครับพี่น้อง บ๊ายบาย แซ่บหลาย แซ่บ